สวัสดีครับท่านที่เคารพ วันนี้กระผมขอเสนอแนวคิดนะครับ รูปนี้คือสี่แยกมาบโป่งนะครับพานทองชลบุรี มีปัญหาตรงที่ว่าจะทำสะพานยกระดับเนี่ยชาวบ้านก็เดือดร้อน ตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากสะพานยกระดับเนี่ย มาใช้ไฟแดงอัจฉริยะนะครับ ไฟแดงอัจฉริยะจะเป็นรูปนี้ นี่ ทำตรงสี่แยกเนี่ยใช้ไฟแดงอัจฉริยะ เวลารถมากไฟแดงอัจฉริยะก็ทำงาน จะเปลี่ยนสี่แยกเป็นสามแยก รถจากชลบุรีเข้าพานทองก็ผ่านซ้ายตลอด รถจากพานทองจะมาชลบุรีก็มาซ้ายแล้วก็ห่างไป2กิโลเศษๆนะครับ ขึ้นยูเทิร์นยกระดับ ขึ้นยูเทิร์นยกระดับแล้วก็เข้าถนนสุขประยูรแล้วก็เลี้ยวขวากลับชลบุรีได้ พานทองจะข้ามฝั่งนี้ก็เลี้ยว ซ้ายไปขึ้นยูเทิร์นยกระดับ แล้วก็กลับรถมาแล้วก็ข้ามแยกได้ ยูเทิร์นยกระดับเนี่ยมีคุณสมบัติ3อย่างนะครับ คือ กลับรถได้ข้ามแยกได้เลี้ยวขวาได้ครบวงจรนะครับ แล้วเราก็ยูเทิร์นเนี่ยเราหาพื้นที่สมมุติว่าพื้นที่กว้างๆไม่พอใช่ไหม เวนคืน100เมตร4เมตรและยาว100เมตรทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า เราก็ทำเป็นมินิยูเทิร์น แบบยูเทิร์นมอเตอร์ไซค์อ่ะแต่ทำตรงรัศมีวงเลี้ยวตรงเนี้ยให้มันพอให้รถยนต์เลี้ยวได้เนี่ยรัศมีวงเลี้ยวตรงนี้นะครับ เพราะชลบุรีอ่ะเป็นต้นแบบเลยทำยูเทิร์นมอเตอร์ไซค์ได้ยูเทิร์นยกระดับอะ ตอนนี้เราพัฒนาอีกนิดนึง จากมอเตอร์ไซค์ก็มาเป็นรถเก๋งรถปิกอัพรถที่ไม่เกิน4ล้อวิ่งได้ มันก็ต้นทุนก็จะต่ำนะครับไม่สูงทำให้มีรัศมีวงเลี้ยวหน่อยนึงรถยนต์ก็วิ่งได้ ส่วนรถเทรลเลอร์รถ22ล้อ18ล้อ10ล้อก็ไปใช้ยูเทิร์นพื้นราบข้างล่างขยายยูเทิร์นพื้นราบเนี่ยออกอิฐ เป็นแบบเนี้ยทุกยูเทิร์นเลย รถก็จะไม่ไปยูเทิร์นตรงสี่แยกสี่แยกก็ปิดได้ ยูเทิร์นก็มาทำทางไปชลบุรีตรงสถานีดับเพลิงหนองตำลึงตรงนี้มีสะพานมีพื้นที่สีเขียว ทำยูเทิร์นได้ชาวบ้านไม่เดือดร้อนห่างมา ประมาณ2กิโลจากมาบโป่งมา แล้วทางนี้ก็ห่างไป2กิโลกับ300เมตรเป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนกัน คือ2กิโลครึ่ง3กิโลไม่ไกลครับจากแยกไปไม่ไกล เพราะว่าไอ้รถใหญ่ก็ไปยูเทิร์นแบบนี้รถเล็กก็ ใช้ยูเทิร์นแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ทำแบบนี้เลยแต่ไม่ต้องทำตรงนี้ยาว ทำเหมือนกับ ทางขึ้นอาคารจอดรถอะตรงนี้ไม่ต้องทำกิโลหรอกทำแค่100 เมตรก็พอขึ้นมาตรงเนี้ย100 เมตรความชันหน่อยแต่รถเล็กมันขึ้นได้ รถใหญ่มันไปวิ่งข้างล่างแล้วนะครับมันก็ไม่เป็นไร ฉะนั้นการแก้ปัญหารถเนี่ยเราต้องมีหลายๆวิธีแบบชาวบ้านไม่เดือดร้อนทำนอกชุมชน อาจจะเป็นต้นแบบทำได้ทั้งจังหวัดนะครับเพราะเราไม่ใช่มีสี่แยกแห่งเดียวเรายังมีอีกเยอะ ถ้าสี่แยกทุกสี่แยกใช้ไฟแดงอัจฉริยะ อย่าทำสะพานแบบหนองปือนะครับหนองปือหนองชากเนี่ยทำสะพานแล้วรถข้างล่างยังติด แต่ถ้าทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมดเลยตอนนี้ไปดูที่ลำลูกกาได้ครับ แก้ปัญหารถติดได้ 100% ถ้าเป็นแบบหนองชากหนองปือเนี่ยจะได้แค่ 50% ได้เฉพาะรถทางไกล ขยายยูเทิร์นยกระดับมอเตอร์ไซค์ให้รถ4ล้อวิ่งได้ที่ว่าไม่เกิน6ตันน่ะ ต้นทุนจะต่ำแล้วก็ไม่ต้องเวนคืนมากเวนคืนแค่4เมตรก็พอไม่ต้องไป8เมตรเหมือนกับไอ้ที่เขาจะทำไอ้ ตรงสี่แยกเนี่ยเขาจะ เวนคืน8เมตรยาวกิโลหนึ่งถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ย เวนคืนแค่4เมตรแล้วไปเวนคืนตรงที่สีเขียวด้วย มันก็จะไม่มีคนเดือดร้อนแล้วถ้าบางแห่งก็ลด ให้มันเหลือ ขนาด มอเตอร์ไซค์อ่ะต้นทุนก็จะต่ำจะทำได้ทั่วจังหวัดเลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ